เอาสวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้จะเป็นการสาธิตเมื่อเราไปข้างนอก ไปสถานที่ในชุมชนหรือว่าน้ำตก เป็นอย่างเช่นว่าเราไปเขามีเจ้าถิ่นอยู่แล้วอ่ามีพวกเด็กเกเรหรือว่าไอ้คนที่มันคนบ้าหรือคนไม่ดีอะไรนี้ เราก็ต้องมีวิชาไว้ป้องกันตัว อันนี้จะเป็นการสาธิต
เฮ้ย เอ็งมาจากไหนวะ นี่มันถิ่นข้านะ
เฮ้ยข้ามาจากปากพนังของน้อย
คือนี่ข้าดูแลอยู่ที่นี่มาหลายปีนะ มีอะไรก็มีปัญหาอะไรมาปรึกษาพี่ได้
อ๋อ
ข้องใจเรื่องไหนก็คุยกับพี่ได้เลย พี่เป็นคนตรงอ่าคุยชัดเจน
อ๋อ
พี่เป็นคนชัดเจน มีอะไรก็บอกมาเอาใจอะไรทุกอย่างต้องผ่านพี่ไปก่อน ทุกทุกสิ่งทุกอย่างต้องผ่านพี่ก่อนผมพี่นี่อยู่แถวนี้มานานแล้วตั้งแต่บุกเบิกทุกคนน้องๆให้เกียรติพี่ทั้งนั้นแม่น้องเป็นใครมีปัญหาอะไรก็บอกมาเลย
พฤติกรรมของคนที่จะเข้ามาทำร้ายหนึ่งก็คือพูดพลาดลงมาสองก็คือเสียงดังสามก็คือตาจ้องกับมิงสี่ก็คือ คือเก่งหมัดอ่านะเก่งหมัด คือกำเนื้อเก่งแล้วทีนี้เราก็ทำยังไงเราก็ต้องดูคู่ต่อสู้ว่ามันจะมาทำร้ายไหมถ้าเราก็ต้องประเมินว่ามันถือมีดอ่าถือมีดแล้วเราไม่มีมีดเราไม่มีมีดเราจะไปสู้มีดเนี่ยมันมันมันอันตรายนะเราเราต้องวิ่ง เราต้องวิ่งหนีไปตั้งหลักไปหาอาวุธถ้าเราจะสู้กับมันเนี่ยเพราะว่าเราหนีไปเราก็ไม่รู้ว่า พื้นที่นี้มันเป็นลักษณะภูมิประเทศมันเป็นยังไง เราต้องตั้งรับ เราหนีไปก็น่าจะหนีไม่พ้น เพราะนั้นเราก็ต้องหาอาวุธสู้กันสู้กับมันดีกว่าอยู่เฉยๆอ่ะสมมติอ่ะผมก็มองซ้ายมองขวาอ่ะเจอดาบเอาทีนี้มันมีปืนเจอดาบทีนี้ถ้า ทีนี้ถ้าเป็นระยะเนี่ยคือเราอาจจะสู้กับปืนได้ เนี่ยสองสามเมตรอย่างเงี้ยเราไม่ไม่
อ้าวเฮ้ยน้องเอ็งเป็นใครวะ
เป็นเด็กกระโปรง้
มาตรงนี มีอะไรก็ปรึกษาพี่ได้นะพี่ดูแลสถานที่อย่างนี้มานานเออมีอะไรก็คุยได้พี่เป็นคนตรงเอาพอดีดีไอ้หนูหนูเอ้ย
สวัสดีครับ อันนี้คือการสาธิตการนอบน้อมต่อผู้ใหญ่ เราต้องสวัสดีไว้ก่อนการเจอเหตุการณ์แบบนี้อย่างนี้คือถือปืน คือว่ามาแบบขู่แล้วนะเราต้องสวัสดี ถ้าเราไปกำหมัดนี่มันเตรียมพร้อมจักมีดนี่ไม่ได้ เป็นการข่มขวัญศัตรูไม่ได้
เฮ้ยไอ้น้องเอ็งถ้าจะคุยกันไม่เรื่องเลยนะเพราะว่าพี่ก็ไม่ไหวแล้วนะ
เออเดี๋ยวใจเย็นมันผิดกฎหมายเนี่ยยิงคนเนี่ย
โอเคน้องงั้นคุยกัน เอาไว้น้อง ไหนเองว่าจะไม่ใช้อาวุธ อย่างนี้ไม่ไม่แฟร์นี่หว่าไม่ยุติธรรม ท่านเองเอาวางไปเลย อ่า เอามาต่อตัวตัวเล็ก เฮ้ย เอ็งทำนี้เหรอวะ เอาอะ
อย่างนี้กันดีกว่า เรามาสงบนะหาอะไรทำกันดีกว่า เพราะว่าสู้ไปก็มีแต่เลือดเนื้อกระเด็นออก
โอเคน้องถ้างั้นไหนๆก็มาศึกษาที่นี่ ตกลงกันได้ด้วยดีคุยกันเป็นลูกผู้ชาย เพื่อที่จะได้ ดำเนินการต่อไป ทำด้วยเฟ้ยให้น้อง โอเค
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 อ๋ออ๋อ นี่ก็คือวิธีรับมือกับคนที่จะมาหาเรื่อง จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายหรือเจตนาดีอะไรหรอก เราก็เป็นแค่คนธรรมดา มีมีวิธีการอยู่ก็คือ พูดดีๆ ไม่อย่าอย่าใจร้อนนะ เราก็ต้องตั้งสติให้ดีว่า เราอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดเราก็ต้องใจเย็นไว้ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็ สวัสดี นอบน้อม สวัสดียกมือไหว้ไว้ ยอมไว้ สู้ไปมีแต่การสูญเสียเลือดเนื้อ มันไม่คุ้มค่ากันที่จะเสี่ยง เราก็เลยยอมดีกว่า หันมาสงบศึก พูดจากันดีๆ มาปรับความเข้าใจกัน